เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับไอ้ที่เขาเรียกว่าสถานที่อโคจรอโคจรทำไมเขาไม่อยากให้ไป
อืม ค่ะ
เพราะว่าไปแล้วมันมักจะเกิดเหตุการณ์ที่รุนแรง
ค่ะ
บางทีก็ได้ไม่คุ้มเสีย
อืม
นะฮะเหตุการณ์นี้ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอ่างทองครับได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกัน และมีคนได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก เหตุการณ์เกิดที่บริเวณหน้าร้านอาหารกึ่งผับที่ริมถนนสายเลี่ยงเมืองอ่างทองตำบลโพสะอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับก็พบว่าผู้บาดเจ็บ ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมนะครับห้าคนฮะ
อื้อฮือ
ถูกยิงไปห้าคนครับมีนายประเสริฐเสวกหรือว่านายต้อยอายุสี่สิบสองปีเขาเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตพระนครครับถูกยิงเข้าที่ราวนมขวา แต่ว่านายประเสริฐเนี่ยอาการสาหัสนะฮะแต่ตอนหลังก็เสียชีวิตนะครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ
อืม
คนที่สองก็คือนายธีรพลทวีสุขหรือว่าแบงค์อายุยี่สิบแปดปีถูกยิงที่ท้อง นายสมหุยนะครับไม่ทราบนามสกุลถูกยิงที่ขา นายปุ้ย ถูกยิงที่ลำตัว นายธีรศักดิ์นะครับถูกยิงที่ต้นขาซ้ายแต่กระสุนก็ ไปติดที่โทรศัพท์มือถือก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยโอ้ไม่น่าเชื่อนะ
อืม
กระสุนไปติดที่โทรศัพท์มือถือ
เข้าใจว่าเอาโทรศัพท์ใส่ไว้กระเป๋ากางเกงอืม
ต้นขาใช่ไหมโอ้นะฮะ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย วี อาร์ อ่างทองก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอ่างทองทั้งหมดนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะ ว่านายต้อยหรือนายประเสริฐนั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตนะครับ นักท่องเที่ยวรายหนึ่งนะฮะสมมุติว่าชื่อคุณเพนก็แล้วกัน เขาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังว่า ขณะที่กำลังนั่งดื่มกินกับเพื่อนอยู่ที่ร้าน จู่ๆก็ได้ยินเสียงดังโวยวายนะครับใกล้ๆทางเข้าร้านอ่า แล้วมีกลุ่มชายหลายคนเดินเข้ามาหน้าร้าน หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนดังสนั่นหลายนัดเลย
อืม
นักท่องเที่ยวที่อยู่ในร้านต่างวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงครับหลบกระสุนปืน ตัวเธอเองเนี่ยก็วิ่งไปหลบอยู่หลังร้าน พอเสียงปืนสงบ ปรากฏว่าก็มีคนได้รับบาดเจ็บนอนอยู่หน้าร้านหลายคน
โอ้โฮ
เนี่ยนะฮะ
อืม
อีกคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลคือในบิ๊กหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
บอกว่าในต้อยหรือนายประเสริฐเนี่ยมาเที่ยวที่ร้าน โดยขับรถโตโยต้าสี่ประตูมากับเพื่อนสามคน พอตอนดึกก่อนดึกๆใกล้ร้านปิดนะครับ
ผมปล่อยไว้เป็นหลักฐานเลย
ก็มีเสียงโวยวายเสียงดัง อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไหมพี่กล้าเอามา
แล้วก็มีการโต้เถียงกัน และหลังจากนั้นก็ชุลมุนครับบริเวณด้านหน้าร้าน จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดจนกระทั่งเสียงปืนสงบลงตัวเองก็รู้สึกเจ็บที่ต้นขาซ้าย ก็ก้มมาดูเออตอนแรกเจ็บๆที่ต้นขาซ้ายไม่รู้ว่าถูกยิงนะ
อืม เออ
ก้มไปดูอ้าวถูกยิงที่ต้นขาแต่กระสุนติดที่โทรศัพท์มือถือครับ
เออ โอ้โฮ
เออแกใส่กระเป๋าไว้พอดีฮะ
อา แตกเลยนะ
ก็เลยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
อืม
ส่วนนายแบงค์นายปุ้ยแล้วก็นายสมหุยครับเป็นเด็กร้านก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันน่าจะเป็นลูกหลงละมั้ง
ค่ะ
นะครับก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลทั้งหมดเอาฟังหนึ่งในผู้บาดเจ็บเล่าให้ฟังกันครับ
ทะลุกางเกงเข้ามา
งั้นหนูใส่ไว้ก่อน
อ่ะผิด
คนนี้
ดูกางเกงตัวโทรศัพท์เนี่ย
ใช่ครับ
อืม
ไม่เขาเป็นตำรวจแล้วก็เขาเมาแล้วเขาแบบ มาโชว์ปืนในร้านแล้วทางผมก็ไล่ออกมาแล้วก็ ผมก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นมากแล้วก็เกิดเหตุการณ์มั่วๆแล้วก็ยิงเขาเขายิงมั่วไงพี่ก็โดนผมโดนน้องแล้วก็โดน เป็นคนในร้านอีกสองคน
อุ้ยน่ากลัวมากนะ
อืม อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเหรอ?
นี่ถ้าโทรศัพท์มือถือไม่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ก็ทะลุขาแน่นอนนะคะ
เออโหใกล้จุดสำคัญเลยอะ
อืม เออใช่เออใช่เออ
นะครับ ใช่ไหมล่ะ ถ้าโทรศัพท์มือถือไม่อยู่เอ๊ะโทรศัพท์
เรานึกว่าจุดสำคัญจะอยู่ที่หัวใจอย่างเดียว
เนี่ยฮะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับอันนั้น
เออต้นขาด้วยนะคะ
หัวใจไม่พอครับกล่องดวงใจก็ด้วยนะฮะ
เออ
โอ้ดูสิครับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ ไม่น่าเชื่อนะ
อืม
ช่วยชีวิตได้นะครับ เอ่อนายประเสริฐนะฮะ นายประเสริฐเนี่ยถูกยิงที่ราวนมนะครับ
อืม
คนที่เสียชีวิตนะคุณรัชนี
ค่ะ
เอ่อก็เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย นะครับก็กำลังพิสูจน์แล้วฮะตรวจสอบว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงแต่ว่าภรรยาของนายประเสริฐนะครับ เอ่อคือคุณพัชราเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับเขาบอกว่าเขาช็อกมากเมื่อได้รับทราบข่าวว่าสามีนะครับ
อืม
ซึ่งออกมาเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อได้รับรายงานว่าเสียชีวิตไป
อืม
นะครับ แกเธอก็ท้องได้เก้าเดือนแล้วนะจะคลอดอยู่แล้วนะ
โอ้โฮ ค่ะ
เอ่อบอกว่าตัวเองกับนายประเสริฐเนี่ยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจอยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่เขตพระนครเลย
ค่ะ
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับอายุหกขวบแล้วก็กำลังจะคลอดคนที่สองนี่แหละก็เดินทางกลับบ้านช่วงวันหยุด
อืม
นายประเสริฐก็เลยขอออกมาเที่ยวกับเพื่อนนะครับ เออแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุการณ์ได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลบอกว่านายประเสริฐสามีเนี่ยถูกยิงไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองตรวจสอบภายในร้านนะครับซึ่งเปิดเป็นร้านอาหารกึ่งผับปรากฏว่าจากการตรวจสอบครับ มีกล้องวงจรปิดอยู่ภายในร้านหลายจุดนะฮะ
อืม
แต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจขอความร่วมมือตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยปรากฏว่าเด็กที่อยู่ภายในร้าน บอกว่าไม่มีรหัสเข้า
หือ
ไม่มีรหัสเข้า
อืม
แล้วก็พอตรวจสอบเครื่องบันทึกพบว่าฮาร์ดดิสก์หายไปจากตัวเครื่อง คาดว่าน่าจะโดนถอดออกไปหลังจากเกิดเหตุ
อ้าว
เออนะฮะร้านนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพตอนกลางวันนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตรียมจะเรียกพยานในร้านทั้งหมดเนี่ยมาสอบหาสาเหตุว่าเหตุการณ์เกิดเพราะอะไรแล้วฮาร์ดดิสก์หายไปไหน
อืม
ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของคุณณัฐธิดานะครับอายุ ยี่สิบสอง ปีบุตรสาวของนายประเสริฐซึ่งมีกับภรรยาเก่านะครับ คุณพัชราเนี่ยเป็นภรรยาใหม่ใช่ไหมครับเขามีกับภรรยาเก่าด้วยอันนี้เป็นบุตรสาวของภรรยาเก่าของนายประเสริฐนะครับ
ค่ะ
ออบอกว่ายังตกใจและพูดคุยกับภรรยาคนปัจจุบัน ของพ่ออยู่นะครับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยได้รับโทรศัพท์แจ้งเมื่อตอนตีสองของเมื่อคืนขณะไปอบรมอยู่ต่างจังหวัดก็รีบกลับมาเลย
เออ
ส่วนตัวเนี่ยอยากจะขอความเป็นธรรมอยากให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ รวมถึงเพื่อนพ่อที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็หายตัวไปหลังจากเกิดเหตุเนี่ยมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ รวมถึงอยากให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามกล้องวงจรปิดที่ทราบว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยหายไป เพราะน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญ ว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อของตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วคงพูดอะไรไม่ได้ ก็อยากจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเพื่อนพ่อ แล้วก็หาฮาร์ดดิสก์นั้นมานะครับ
อืม
ภรรยาของนายประเสริฐบอกอีกนะครับบอกว่าเท่าที่ได้ยินกลุ่มวัยรุ่นเขาคุยกันก็คือว่า สามีของเธอเนี่ยถูกล็อกออกมายิงข้างนอกร้าน อันนี้ได้ยินได้ยินวัยรุ่นคุยกันนะ
อา ๆ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มไหน จึงอยากได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเอามาเป็นหลักฐาน ก็งงว่าทำไมฮาร์ดดิสก์กล้องวงจรปิดของร้านนี่มันหายไป อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามกล้อง นะครับเกรงว่าจะโดนทำลายหลักฐานนะฮะ
อืม
โอ้นี่แหละครับส่วนศพของคุณต้อยคุณประเสริฐก็นำส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อนำมาพิสูจน์ต่อนะครับพลตำรวจตรีสังวาลฤกษ์ศรีลักษณ์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอ่างทองก็ได้สั่งชุดสืบสวนเร่งติดตามกล้องวงจรปิดนะครับมาตรวจสอบว่ามีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้าง และใครเป็นผู้ก่อเหตุทั้งนายประเสริฐและกลุ่มเจ้าของร้านเพื่อนำมาเป็นหลักฐานในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ ส่วนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองครับท่านเรวัตประสงค์บอกว่าเตรียมใช้คำสั่งคณะรักษาความสงบเรียบร้อยปิดร้านที่เกิดเหตุเป็นเวลาห้าปี
อืม ปิดเลยนะ
ปิดห้าปีเลย เตรียมรอรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองถ้าพบว่ามีการกระทำผิด กฎหมายข้ออื่นๆก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วย
กล้องก็ดูใหม่มากนะคะเออ
เอ อ
แล้วร้านก็ ก็ดูใหม่มากด้วยนะ หรือว่าปรับปรุงใหม่ก็ไม่ทราบนะคะ เป็น Open Air นะ
ร้านก็อยู่โล่งๆนะ
โล่งๆเลยค่ะ เหมือนกลาง
อยู่ห่างๆโล่งๆไม่ทราบเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ